สายเปย์ไอเป็นตั้งสายใจ อยากได้อันใดสิจัดให้ทันทีบ่มีกะขอพอบ่มีกะขอแม่คันว่าเพื่อฮักแค่ขอแม่บ่มี
ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คืองาน ตาบเกลียวนะครับผมแล้วก็ตัดแต่งนะครับเพื่อต่อท่อตามจุดต่างๆนะครับโดยเครื่องตาบ มาตรฐานนะครับ ซึ่งช่างของเรานะครับ ช่างณรงค์เดชนะครับประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ลักษณะที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือ จะแบ่งนะครับผมในส่วนของงานเนี่ยนะครับ ข้อต่อข้องอเนี่ยนะครับแต่ละจุดเนี่ยเราต้องทำให้ดีนะครับที่สำคัญนะครับการเดินของเรานะครับเป็นการเดินแบบ เดินบนนะครับ ไม่เกะกะ เพิ่มความสวยงามนะครับให้กับในส่วนของร้านนะครับ ทำให้ร้านเนี่ยนะครับประหยัดเนื้อที่ ในการที่เราจะได้พื้นที่เนี่ยในการทำงานมากขึ้น นะครับทุกจุดเนี่ยละเอียดละออนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดวาล์วการต่อแต่ละจุดนะครับการเชื่อมแคมป์ต่างๆ ซึ่งเป็นมืออาชีพมากๆนะครับซึ่งช่างของเรานะครับก็คือช่างณรงค์เดชนะครับแล้วก็ ช่าง ดำเนินนะครับทั้งสองท่านเนี่ยมีประสบการณ์นะครับในการทำงานเนี่ย มากกว่า สิบห้า ปีนะครับซึ่งไว้ใจได้เลยในการทำงานว่าออกมาเนียบอย่างแน่นอนครับ ช่างทั้งสองท่านนะครับใส่ใจทุกๆรายละเอียดในการทำงานนะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นนะครับจนจบงานทุกอย่างเนี่ยต้องออกมาเนี่ย หนึ่งก็คือใช้งานได้ดี สองความสวยงาม สามประโยชน์ใช้สอยของลูกค้าเนี่ยออกมาได้ดีมากๆที่ท่านเห็นอยู่นะครับอันนี้เป็นแขนสวิงอาร์มนะครับ ช่วยในการทำให้การใช้เครื่องฉีดน้ำเนี่ยนะครับใช้งานได้ดีขึ้นที่สำคัญนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของสายได้มากๆเลยนะครับ นี่ครับก็คือการวางท่อนะครับของจุดต่างๆมีตัวดักน้ำนะครับ แล้วความสวยงามเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยสวยงามมากๆนะครับ ทุกๆจุดที่ท่านเห็นเห็นไหมครับ เดินไปตามแนวต่างๆได้พอดิบพอดีครับ เราวัดหน้างานก่อนติดตั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องท่อเนี่ยนะครับ เราใช้เป็นท่อกาวาไนท์ ทุกๆจุดนะครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับ จะมีตัวดักน้ำทั้งหมด แล้วก็มีแคมป์นะครับในการวัดจุดต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เชื่อมจุดเนี่ย ได้อย่างเรียบร้อยนะครับ จนไปถึงห้องเครื่องนะครับ copper ก็แยกสามทางนะครับ สามารถใช้งานได้ หลากหลายนะครับ เห็นไหมครับ ความเรียบร้อย นะครับ สุดยอดมากๆเลย ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ มีตัวเก็บสาย มีตัววางปืนนะครับ ซึ่งออกมาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ทั้งสลิงโฟม ทั้งแขนสวิงอาร์ม สลิงโฟมเนี่ยนะครับ ก็ยืดอายุการใช้งานของถังโฟมได้นะครับ แล้วก็สะดวกสบายครับ ผมใช้งานเนี่ยนะครับ ได้แบบไม่เกะกะ ไม่ต้องลากถังโฟม ลากไปลากมานะครับ ระบบไฟเนี่ยนะครับ ก็เดินอย่างละเอียดละออทุกจุดนะครับ ยังไงนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ สาม หนึ่ง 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 ครับ
ตั้งสายเปย์ไอเป็นตั้งสายใจ อยากได้อันใดสิจัดให้ทันทีบ่มีกะขอพอบ่มีกะขอแม่คันว่าเพื่อฮักแท้ขอแม่บ่มี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญนะครับ ผมอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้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 ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเควินด้วยครับ ขอบคุณครับ